คลิปนี้โจจะให้ทุกคนเห็นถึงความทรหดอดทนของโจนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ต้องบินตามไปหาฟิล์มที่จังหวัดเลยนะครับ เพราะว่าฟิล์มกลับบ้านเหมือนกันสูงนั้นไหม ครับ พระธาตุนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดนครศรีธรรมราชมานานมากแล้วนะครับ นะครับเขาบอกริมน้ำ ริมน้ำจริงๆร้านที่เขาเริ่มลือกันว่ารสชาติเนี่ยเป็นใต้แท้ๆเลยอย่างนี้ปลาแห้งนะครับ เข้มข้น แสบปากคือแสบปาก เค้าท์ดาวน์ปีใหม่นะครับนี่ ครับนี่นะครับเจอคนเก่งในการตลาดนะครับ
มันเหมือนฟูจิอยู่ในประเทศญี่ปุ่น ลองมาดูกันนะคะว่าฟูจิเมืองไทยมีหน้าตาเป็นอย่างไรบ้าง
ไป เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับทุกคนไปตามมาเลย
โอเค ตามมาเลยค่ะ
สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Lek-Toh Moment เราอยู่กันในรายการติดโซเที่ยวติ๊ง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 ทุกคนแปลกใจอีกแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมคลิปนี้โจเปิดรายการคนเดียวอีกแล้ววันนี้ฟิล์มไม่ใช่ยังไม่ตื่นนะครับแต่ฟิล์มไม่อยู่ตอนนั้นแต่ คลิปนี้เนี่ยโจพอดีมาบ้านคุณยายที่นครศรีธรรมราชนะครับแล้วตอนนี้โจอยู่ที่นครศรีธรรมราชแล้วนะครับโจมีภารกิจจะพาทุกคนไปเที่ยวนะครับแต่เวลาอาจจะจำกัดนิดนึงเนาะเพราะว่าคลิปนี้โจจะให้ทุกคนเห็นถึงความทรหดอดทนของโจนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าโจเสร็จจากนครศรีธรรมราชเสร็จโจจะต้องบินตามไปหาฟิล์มที่จังหวัดเลยนะครับเพราะว่าฟิล์มกลับบ้านเหมือนกันอยู่จังหวัดเลยนะครับงั้นเราไปดูกันเลยว่าวันนี้เนี่ยโจจะพาทุกคนไปที่ไหนกันบ้างนะครับ ตามมา ตอนนี้นะครับเราก็ถึงวัดพระธาตุจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วนะครับเดี๋ยวโจกำลังจะพาทุกคนเข้าไปในวัดกันนะครับนี่ น้องชายนะครับน้องชายแท้ๆเลยนะครับ น้องโจ๊กนะครับแต่แม่ โอเคเราจะพาทุกคนเข้าไปใน วัดกันนะครับ บรรยากาศภายในวัดนะครับเราเห็น สูงนั้นไหม ครับ พระธาตุนะครับ ตอนนี้เรามากันตอนเช้านะครับ คนก็ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่เพราะว่า เคยมาตอนบ่ายแล้วแบบแน่นมากนะครับนี่น้องชายตัวดีถ่ายรูปอยู่เลยนะครับเมื่อกี้เดินมานะครับเราจะต้องเดินไปทางหน้าประตูวัดตรงนู้นนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับจุดบริการพระห่มพระพรหมพระบรมธาตุนะครับจุดบริการนะครับนี่ จะบอกว่าพระธาตุสวยมากนะครับ คือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดนครศรีธรรมราชมานานมากแล้วนะครับใครมาที่นี่ ต้องมากราบไหว้นะครับถือว่าถ้าไม่กราบเนี่ยคือมาไม่ถึงนะครับ เรากำลังเข้าไปไหว้พระธาตุกันนะครับ นี่นะครับ ทางขึ้นพระธาตุนะครับแต่เขาปิดนะครับวันนี้มันขึ้นไม่ได้อยู่แล้วแหละจริงๆนี่นะครับแต่ข้างใน โบสถ์สวยมาก ทุกคนครับ แล้วตอนนี้โจอยู่กันที่ Silver Valley นครศรีธรรมราชนะครับ เป็นร้านกาแฟที่พักร้านอาหารนะครับ ครบเลยนะครับในที่เดียวนะครับ เดี๋ยวโจจะพาทุกคนเข้าไปดูบรรยากาศด้านในกันว่าร้านนี้เขาธีมประมาณไหนนะครับ ไปตามมา นี่จะเป็นโซนแรกนะครับที่เหมือนแบบ เป็นโซนทำกาแฟ นั่งตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ Silver Valley Farm Cafe and Resort นะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็น ตู้ขนม นี่นะครับ เขาแต่งร้านน่ารักเนาะ แล้วเขาก็บอกว่าด้านในเป็นศาลาริมน้ำด้วยเดี๋ยวโจจะพาไปดูข้างในว่าประมาณไหนนะครับศาลาริมน้ำไปตามมา เห็นนะครับเขาบอกริมน้ำ ริมน้ำจริงๆทุกคนเขาไม่ได้ล้อเล่นนะเนี่ย เฮ้ยแต่มันไม่เคยเจอคาเฟ่แบบนี้อะเอาจริง เนี่ยคุณชายเขาก็นั่งอยู่ กาแฟส้มนะครับรสชาติดีเลยน้ำส้มโอเคกาแฟโอเคถือว่าผ่านแล้วก็จะบอกว่าร้านนี้เนี่ยเขาปิดตอน6 โมงเย็นเนาะถ้าใครจะมานะครับโจแนะนำให้มาตอนประมาณ 4-5 โมงนะเพราะว่าชิลประมาณนั้นนะประมาณเวลานั้นน่ะน่าจะดีกว่าเพราะว่าตอนที่โจมาตอนนี้มันจะเที่ยงแล้วคือแดดเปรี้ยงๆกลางกระบาลเลยตอนนี้ร้อนมากมาได้ถึง ก่อน6 โมงเย็นนะครับร้านยังเปิดอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปกินข้าวร้านอันดับหนึ่งของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ทุกคนครับและตอนนี้โจก็อยู่ที่ร้านครัวในหนังนั่นเองนะครับร้านอันดับหนึ่งของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับร้านที่เขาเลื่องลือกันว่ารสชาติเนี่ยเป็นใต้แท้ๆเลยนะครับและตอนนี้โจก็อยู่กับน้องชายสุดที่รักแล้วก็แฟนของน้องชายนั่นเองเดี๋ยวจะมาให้ดูกันว่าวันนี้เราสั่งอะไรกันไปบ้างนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นไตปลาแห้งนะครับ เข้มข้น แต่ปลาคือแต่ปลา แต่ปลาแห้งอร่อยมาก กุ้งผัดกะปิ กุ้งผัดกะปิ รสชาติคือดีมาก แล้วตอนนี้เราก็กินข้าวกันเสร็จแล้วมาต่อกันที่ร้านบางบ่าวนะครับตอนนี้อยู่กันที่สาขาคูขวางนั่นเองนะครับคนไม่เยอะเลยนะครับร้านนี้เนี่ยเป็นร้านโรตีที่ติด top 5 ของจังหวัดเลยนะครับเป็นอันดับต้นๆของจังหวัดเลยนะครับมีหลายสาขามากนะครับลอง search ดูได้โรตีที่นี่อร่อยมากนะครับแล้วก็คนส่วนใหญ่เนี่ยในนครเนี่ยครับคนภาคใต้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย ตอนเย็นเนี่ยเขาจะมักมาแบบนัดกันที่ร้านน้ำชากินน้ำชากินโรตีอะไรเงี้ยเป็นธรรมเนียมเป็นวัฒนธรรมของเขานะครับนะยังไงว่างๆเพื่อนๆลองมาทานดูนะครับร้านอร่อยมาก อันนี้นมสดเย็นนะครับ เป็น นมสดมาก เดี๋ยวมาดูโรตีกันครับ
7,900
จุ่มนม
หงายหลังตึง
จุ่มน้ำตาล
มือรีเบลนะ เพราะว่ามือ
นี่นะครับ อร่อย เอานะเดี๋ยวขอตัวกินให้หมดก่อนนะ เจอกัน แล้วตอนนี้โจก็ถึงห้องแล้วนะครับถึงโรงแรมแล้วเมื่อกี้กินอิ่มมากอาหารอร่อยมากร้านครัวนายหนังนะครับเดี๋ยวคืนนี้โจขอตัวไปนอนก่อนเพราะวันนี้ภารกิจเยอะมากเหนื่อยมากเลยง่วงนอนมากแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเจอกันที่สนามบินนะครับฝันดีนะครับบ๊ายบายเจอกัน ตอนนี้โจอยู่ที่สนามบินดอนเมืองเรียบร้อยแล้วนะครับเครื่องลงตอนบ่าย 2นะครับตอนนี้รอขึ้นเครื่องใหม่ตอน6 โมงเย็นนะครับบินไปเลยนะครับไปหาฟิล์มกันนะครับทุกคนทริปนี้จะบอกว่าบินวนไปวนมามากสนุกสนานเพลิดเพลินมากเลยนะครับมาราธอนสุดๆนะครับเดี๋ยวบินไปถึงที่เลยแล้วเนี่ยเดี๋ยวฟิล์มมารับโจนะครับเราไปเจอฟิล์มพร้อมๆกันเลยละกันเนาะไป แต
เจ๊เอ๋
เจอฟิล์มแล้วนะครั
สวัสดีคร บั
บมาถึงที่เลยแล้วนะครับตอนนี้อยู่บ้านฟิล์มนะครับ
ใช่แล้วครับ
บ้านฟิล์มมีกินเลี้ยงเล็กๆนะครับกับครอบครัวนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูกันว่ามีอะไรให้เรากินบ้างนะครับไปตามมา
ได้เลยครับ
นี่งานปาร์ตี้เล็กๆนะครับ เค้าท์ดาวน์ปีใหม่นะครับนี่ มีชาบูซุกี้นะครับนี่ ของน่ากินมากเลยนี่แม่นี่แม่
แม่มา
นี่น้องฟิล์มครับนะนี่ entertain คน entertain คน entertain นะ
เนี่ย
อากาศเท่าไหร่ตอนนี้
17 องศา
อากาศ17องศา เย็นมากเอาไอ อะไร ดูแม่ดูแม่ ช่ำ
เพลงเลยเหรอ500แล้ว
เออ ทำอะไรวะเนี่ย
เป็นแจกมาไม่ได้ ดูนะครับผมตัวแดง
ไปกันแล้วนะครับ
ชาวบ้านที่นี่รวยมากนะครับทุกหลังเนี่ยคือซื้อเครื่องเสียงมาไว้บ้านหมดเลยนะครับเพื่อฉลองปีใหม่
ดูครับดู ทางลาดมาก
ซิ่งก่อนไม่รอแล้ว
นี่นะครับนี่นะครับเจอคนเก่งหนึ่งอัตรานะครับ สภาพเป็นอย่างนี้นะครับนอนกี่โมงก็ไม่รู้นะครับ นี่ครับลงไปอ้วกเรียบร้อยนะครับ ครอบครัวมาเที่ยวกันนี่นอนเที่ยวนะครับนี่ดู แม่ครับแล้วตอนนี้เราอยู่กันที่ภูป่าเปาะนะแล้วภูป่าเปาะที่นี่มันมีดียังไงนะครับแม่
มันมีดีตรงที่ว่าภูป่าเปาะเนี่ยมันจะมีฟูจิเป็นของจังหวัดเลย ซึ่งอยู่ในเมืองไทย ซึ่งมันเหมือนฟูจิอยู่ในประเทศญี่ปุ่น ลองมาดูกันนะคะว่าฟูจิเมืองไทยมีหน้าตาเป็นอย่างไรบ้าง
เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับทุกคนไปตามมาเลย
ตามมาเลยค่ะ
นี่นะครับฟูจิเมืองเลยนะครับที่อยู่ในประเทศไทยดูดิทุกคนเหมือนอยู่ในประเทศญี่ปุ่นเลยป่ะแต่ต่างกันตรงที่ว่า
เราอยู่ที่ไทย
ใช่อยู่ที่ไทยแล้วก็ฟูจิบ้านเราสีเขียว แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่จุดชมวิวที่2นะครับนี่บรรยากาศ เห็นฟูจิไหมฟูจิเมืองเลยนะครับไหนเห็นไหม นี่นะครับจุดที่3นะครับนี่ วิว นะครับประมาณนี้นะครับ
อันนี้ทุกคนครับอันนี้น้องชายฟิล์ม น้อง อะไร
แค่นี้
แค่นี้แหละ
ไป
จะบอกว่า
จุดที่4เราต้องเดินขึ้นนะครับนิดนึง เหมือนเขาทำเป็นขั้นๆไว้ให้ก็เดินง่ายอยู่นะครับเราไปดูจุดที่4กัน เนอะมองกล้องเนอะ
เนอะมองกล้อง
เนอะ
เนอะมาไกลมากเลย
เนอะ
เนอะไม่เหนื่อยเลย
นี่นะครับวิวนะครับนี่ฟูจิที่เขาบอกว่าฟูจิเมืองเลยในประเทศไทยนะครับเราขึ้นมาถึงข้างบนแล้ววิวสวยมากอากาศดีมากข้างบนนี้อุณหภูมิอยู่ประมาณ20องศานะครับถึง21นะครับไม่ร้อนเลยอากาศดีมากอยากให้ทุกคนลองมาดูกันนะครับรับรองว่าคุ้มค่ากับที่เดินขึ้นมาแน่นอนนะครับเย
เย้้
แล้วสุดท้ายเราก็อยู่กันที่ห้องแล้วนะครับเรากลับมาถึงห้องกันเรียบร้อยแล้วนะครับเหนื่อยมากเลยนะครับจบไปแล้วนะครับกับทริปช่วงหยุดยาวตอนปีใหม่นะครับทุกคนไปไหนกันมาบ้างนะครับอย่าลืมคอมเมนต์มาใต้คลิปด้วยนะครับว่าทุกคนไปเที่ยวไหนกันมาบ้างนะครับทุกคน
ใช่แล้วครับ ได้เลยครับก็สำหรับปีนี้นะครับเราสองคนพี่โจกับฟิล์มนะครับจะไปทำคลิปอะไรแล้วก็จะมี challenge อะไรอะไรสนุกสนุกให้ทุกคนได้ดูบ้างก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราสองคนช่อง Lek-Toh Moment ด้วยนะครับ
ครับสุดท้ายนี้เราสองคนขอบอกทุกคนว่าสวัสดีปีใหม่นะครับเฮงๆรวยๆมีความสุขมากๆไปก่อนนะครับทุกคนเจอกันบ๊ายบาย
สวัสดีปีใหม่ครับ
<laughs> เออ <laughs> ทำอะไรวะเนี่ย
เป็นแจงมาไม่ได้
<laughs>